สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสพารวย channel ครับ มื้อนี้พศกาพาพี่พาน้องมาที่บ้านคุณตาฝันแม่นครับ มาตามแนวทางงวดวันที่1ธันวาคม 2565เนาะครับไปฝากพี่น้อง FC คือเก่าแล้วครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้าไปถามคุณตาว่าเพิ่นฝันหรือยังนะครับเพิ่นได้แนวทางหรือยังสำหรับงวดนี้ งวดที่ผ่านมาก็เฉียดฉิวไปว่าซั่นคุณตาว่า ส่วนงวดนี้สิเป็นยังไงก็มาฟังมาเบิ่งนำกันเด้อครับ สวัสดีครับ
เออว่าดี
เป็นจังไดน้องวดที่ผ่านมา
โอ้ยผิดแต้มเดียวยังว่า
ผิดแต้มหนึ่งเตียวหนึ่งหั่น
ผิดแต้มมันผิดแปดแต่มาตัวใส่แปด โอ้ย
เอาจังไดจังว่าผิดแต้มหนึ่ง
เจ้าในต้นผิดเลขแปดตัวเดียวเลขสามตัวเลย
เลขสามตัวผิดตัวเดียว
เออผิดตัวเดียวเด้ แปดมันมาสวมร้อยอยู่เคิงเด้
โอ้ แต่มาสมว่าอยู่ครึ่ง
เออโอ้ยเสียดายได้ว่าทำไม มันออกเลขเลี่ยง
นั่นออก789จริง
เออมันออก789
ของคุณตาได้ตัวใดก่อนงวดที่ผ่านมาจังว่ามันผิดแต้มเดียว
อัน ไม่อะไร
7
มันเป็นผิดแต้มเดียวเออแม่นละ มันออกเลขเลี่ยงผิดแต้มเดียว78
78
แม่นบ่อันนั้นมันก็อันบ่ถือคือเก่าล่ะปัจจิไปซื้อ87 อ้อสิไป
สิไปซื้อ 87คือเก่าติ
เออไปซื้อ87คือเก่า
ก็เลยผิดไปแต้มหนึ่งเสียดสิวไปเนาะ
เลยสิไปเตือนเอ้ยยาหัวมทว่าจันดอก
ธรรมดา
ซื้อเลขลอตเตอรี่ดอก
โอ้ซื้อลอตเตอรี่
ท้ายมัน
<laughs> ซื้อลอตเตอรี่ไว้ เสี่ยงโชคเนาะ
เลยบ่ เออแล้วบ่ถือซ้ำ มันก็
แต่ว่างวดนี้ฝันแล้วมันบ่งวดนี้คุณตา
แล้วมัน มันมาฝันต่องวดก็ยังว่าจังได๋จังว่าฝัน
ห่วย
มันบ่เป็นตาฝันจังแม่นดิ
แห้งดีตัวฝันต่องวดไหม
เพราะว่า เลขออกฮ้อนๆอยู่มือนี่จังคืนมาแล้วมานอนฝันโดดนี่
คือดีแถวบ้านนี้
ยังว่าห้วยฝันบ่คือหมู่ที่บาดนี่ อัน ผู้มานั่น พาไปนั่นแม่นจารย์ประสิทธิ์ดิ
อาจารย์ประสิทธิ์
จารย์ประสิทธิ์ที่บ้านไหม
ครับ
ไปสิพาไปเอาเลขว่าซั่นไปเอาใส่ละนั่น บาดนี้พาไป แล้วมันเป็นเทิบเทิบคือของข่อยเนี่ยแต่ว่าเขาของแอม
ครับ
มานี่นะไปสองคนบ่มีผู้ใดบ้านเมียงคนก็มีเป็นบ้านเป็นเมียงแต่ว่าหังบ่มีคนย่าง
เงียบเป็นบ่
เงียบไปหมด บ้านนี่ห้วย ใจเลยคือว่าสิพาเอาเลขไปสร้างใดล่ะว่าจันเดี๋ยวหาเราบ่เห็นจานประจิตจะไปทางใด จังเลยจังลุกขึ้นว่าสิ ย่างไปหาอาจารย์ประสิทธิ์ ลุกขึ้นละพรเลยที่บาดนี้
เจ้าของฟ้อน
ลุกขึ้นกลางๆขึ้นทั้งสิ โยกขึ้นมันออกคือหมอลำเลียงนี่บาดนี่
โอ้
จังเสียที่เนี่ย ป๊าดที่เดี๋ยวว่าจังแม่
ฟ้อน จักมันดีใจหยังติ
เอ้ยแต่มันดีใจอีหยัง
โอ้คือแปลกแถวบ้าน
หายว่ายืนยุ่งเจว่าออกมือนี่ว่ามือปรากฏว่าคือจังอ่อนว่าสั่นเฮ็ดออกจังเสียสองขัง บางขะขยมเยาะยะยะได้บาดนี่ คือหมอลำเลียงเฉออกฉากไม้นี่ละ
ครับ
ป้อนบาดบ่มีคนเบิ่งที่ บ้านนี่หนทางก็อยู่จังซั่นล่ะ เป็นหนาจะทาง มีผู้เบิ่งมันแม่นอีหนอมบาดนี่
อืม
อีหนอมเมียบักช่วยน่ะมันตายแล้ว
โอ้เนี่ยยายหนอมเนี่ย
มันมายืนเบิ่งอยู่ที่แรก มายืนเบิ่งโอ้ยพญาก็คือพ่อนงามพอนอว่าซั่นว่า พอดีมันว่าตั้งแต่มันก็นั่งลง มันก็นั่งเบิ่งอยู่ซั่นแหละแฮงเฮ็ดใส่มันในบาดนี่
เออ เห็นผู้สาวอ่ะ
แฮงเฮ็ดใส่มันให้มันเบิ่งแล้วก็ออกตีนออกมือโอ้ย
ปกติมักฟ้อนบ่ล่ะคุณตาปกติแล้ว
โอ้ยคนบ่มักฟ้อนแต่เป็นบ่าวกับบ่ฟ้อนจักเที่ยเนาะ <laughs> ตาลำวงก็ซื้อบัตรให้บ่เต้นที่สมัยนั้น
เจ้
ผู้สาวซื้อบัตรลำวงให้ว่าซั่นตัว
วัดฝันเพิ่นฟ้อนบัดนี้
จนมาจนเฒ่า ก็บ่เคยออกตีนออกมือมา เป็นผู้นำนั่นเฮ็ดอันนั้นนี่บุญบังฟอบังไฟก็บ่ฟ้อนที่ขนาดก็ฟ้อนบึ้มๆย่างเฮี้ยงเข้าไปซื่อๆ จนเฒ่าปานนี้เลยบัดเฒ่ามาจังได๋มาฝันว่าฟ้อนมานี่แหม ห่วย ข้อยก็เลยเกิดมีความมั่นใจหลายเติบที่ว่า ป้าบ่เคยฝันจังซี่มันก็สิบ่แม่นอยู่บ่
งวดนี้ติ ห่วย
ฝันกับฝันต่องวดซ้ำ
มันสิคักเหรอเด้องวดนี้
เลขก็เลขออกใหม่ๆบ่ทันได้พอคืนสองคืนว่าซั่นแหล้ว มันสิบ่แม่นอยู่บ่เลยบอกให้ยายฟังซั่นแหละบาดนี้ ยายตีโลด
ยายตีให้เลยมันบ่
ยายตีอะไรเจ้าก็เป็นเก้าเด้ว่าซั่นมือสองข้างนี่ก็เป็นห้าเด้ว่าซั่น595ว่าซั่น อ๋อขึ้นมาง่าวโลดคอยบาดนี่
โอ้เว้าถูกใจอ่ะ
เอาคือตีเป็นวะ เอาปลามากัน มันสิแม่นสติว่าซั่น มันบ่ผันปัญญามาหลังนี่บาดนี่
ครับ
เท่ามือนี่ล่ะ ก็เลยเขียนไว้ซั่นติ นั่งเบิ่งนั่นคอยตีเอาแต่อีหนอม เจ้าของผู้ฝันนี่มันย้ายตี
อืม
คอยตีเอาอีหนอมคอยตีเอา40
ครับ
เพราะว่ามันตายแล้วเด้4004เป็นสิเป็นเลขล่าง คิดว่านี่
คัน40มานี่มาลางติ
มาลางเพราะว่ามันยืนเบิ่งมันท่วงเนี่ยโอ้ยพ่อใหญ่ก็คือพ่อนงามโพดเนาะ
ก็บ่เป็นหยังมาลางมาบ่นให้พี่น้อง FC เพิ่นไปใส่เอาเนาะ
พอดีก็มันวางแต่มันก็นั่งลงมีผู้เดียวหั่นมาเบิ่งฟ้อน เบิ่งก็ยังเบิ่งก็คนตายแล้วเห็นผู้นั้นก็ได้ฝันกับบ่ฮู้จักว่ามันตายที่บัดนี้
ในฝันติ
ในฝัน ขนาดไปเฮ็ดบุญไป นั่นไป พอไปงานไปเป็นหมู่เขาอยู่ก็ได้ จะได้เป็น40ได้ว่า นี่สิมา1ซะ1กับ0มันเป็นตัวเดียวกันว่าซั่นเนี่ย
มันก็ ให้เพิ่นขึ้นลงเอาแล้วเนาะ
41ก็ได้40ก็ได้แต่ว่าความมั่นใจใน40หนักกว่า เพราะมันคนตายเลย
40เนี่ยนะกลัวติ
จะ959นี่ ขอก็ว่ามันคักใจเต็มนะจะชี้อยู่นี่มันว่าจะไปชี้ที่
วันเนี่ยติ
ชี้อีกอยู่นี่เดี๋ยวนี้หังจะบ่ซื้อเลขลอตเตอรี่คือเก่า สิซื้อ เลขหวยใต้ดิน
วันเนี่ย หวยซื้อลอตเตอรี่
บ่ดังดอกเลขตัวนี้บ่เขาบ่กันดอก
ซื้อลอตเตอรี่ตัวซื้อให้รัฐบาลไหม <laughs> ซื้อลอตเตอรี่รอด
แม่นบ่เหรอ
สนับสนุนรัฐบาลตัว
<laughs> มีแพงตายสิบุ มันได้ตัวเดียวนี่แหล้ว เป็นหวยใต้ดินมันได้2 โต3 โต4 โตคนนี้
เลขเก่งนี่
เลขเก่งดอกจากล็อก
เลขล็อกวันไหน
เลขล็อกเลขติดศูนย์
โอ้เลขเก่งนี่ติดศูนย์เมื่อวันนี่
ติดศูนย์มันจะมาอะไรทำนั้น มันก็มาเข้าอยู่เนี่ยกับความฝันเห็นไอ้หนอมมาเบิ่ง
เนาะ
เอามาเข้ากันอยู่
07 08 ให้เพิ่นกลับเอาเนาะซุ่มนี่เนาะ
มันกลับเอา มันก็ต้องกลับอยู่แล้วล่ะคนซื้อเลขบ่กลับบ่แม่นหรอก ซื้อเปรียวๆมันบ่ค่อยมีผู้ใดซื้อหรอก
05อันนี้ให้พี่น้อง FC เพิ่นกลับเอา อัน95กับ55นี่มันยังนี่เลขมั่นใจติ
เลขอันนี้ละ เลขมั่นใจเลขที่ว่า บอกสองมือนี่ละ55นี่ห้ามเป่า
โอ้ถ้าเป่ามันสิมา55เนาะ ตีมา
คันบ่เป่ามันก็เป็น9559ท่อนตัว
55นี่ตีกันไว้หน่อยเนาะ55
ใครตัวขอเขียนได้ขอเขียนมือนี้ซ้ำได้ยัง
เออ เขียนไว้มื้อนี้ตัวนี้โอ้แสดงว่ามื้อนี้โชคดีตัวนี้มาได้พอดีเลย
เขียนไว้มือนี้แล้ว บ่มีเวียก เฮ็ดหนังบ่ได้ก็นั่งเขียนหนังสือเล่น
เขียนไว้ก็น่าตี
เขาก็ว่ามันกองเขามาใส่กันคักขึ้นแล้วมันสิถืออยู่
วันนี้
คิดว่า
เก่งไว้คักกองไว้คักแล้วเนาะ
เลขล็อกเขามาเบิ่งเขาก็มากองทั้งความฝันนี่ เลขอยู่ในล็อกมันก็มีเด้5995 บาท
โอ้
มันเป็นซั่นดิ
ว่ามันนี่ติ เลขในล็อกก็มีบาทนี้มันก็คักปานหยังตัว
เลขอยู่ในล็อกนี่ตัวข่อยเฮ็ดไว้นั่น ใช่ล่ะเจ้าเขียนไว้ไป
เดี๋ยวเบิ่งดู เขียนไว้หมดแล้ว
ใช่ล่ะ9957บอกนะ
นี่เด้597 97
นี่ อยู่ในล็อกมันมีสิว่ามันมีจังซี่อยู่นี่
เบิ่ง เอาจับให้ในบาทนี่
เห็นถนัดบ่
เห็นอยู่ ตัวใดมั่นใจที่สุด
เรื่องมั่นใจที่สุดก็คือเลขพันละ595นี่นะ
โอ้9559นี่เนาะ
ถ้าว่าอ่าน ข้อยเขียนไว้มันตัวใดเนาะ597นี่บอก597มันเป็นตกกันไว้เฉยๆพอมันอยู่ในล็อกมันมีจังซี่
597นี่เป็นตัวกัน
มันก็มาเทียบกันอยู่กับความฝันอยู่นี่นะ
ครับครับ เอาจับนิ่งๆเด้อบาทนี่
นี่แหละ แต่ว่า40เรียกติดศูนย์ก็คือกัน มันก็ติด40 04คือกัน กับความฝันอยู่ ข้อยก็เริ่มมีความมั่นใจแต่นี่
ที่ว่าตัวมากที่สุดก็มี04กับ95นี่แหละจี
95นี่แหละ
แต่ว่าเลขเก่งนี่มันติดศูนย์เนาะ
เลขแกนี่มันติดศูนย์หลาย มันก็มาติดเลขฝันนำฝันว่าเขามานั่งเบิ่งตัวผ่อน คนตายแล้วเด้
ถ้า คนตายมานั่งเมืองฟ้อน
มันก็40ตัวคนตายแล้ว
แม่น
น้ำ4เด้ บ่มัน 40กับไป 41ท่อนตัว
คนตายน้ำซีเนาะ
แล้ว1กับ0มันเป็นตัวเดียวกัน
ครับเอาพี่น้อง FC ก็ฟังไว้เด้อครับแล้วก็0กับ1นี่ มันเป็นเลขตัวเดียวกันว่าสันคุณตาว่าเอา
ศูนย์บ่มา
คันศูนย์บ่มากเอาหนึ่งไซ
เอาหนึ่งใส่เท่านั้น
เนาะ ครับ คันพี่น้องบ่มักศูนย์เนาะ บ่มักศูนย์เอาหนึ่งใส่เด้อพี่น้อง
เลขติด คั
เลขทุกตัวก็ให้กลับเอาเนาะ
นมักศูนย์กะกลับเอา
คันมักศูนย์กลับเอาเลยทุกตัว
4004นี่
ครับ
นี่เท่านั้น
แต่กลับไปให้แล้วล่ะนี่0440 9559บ่ได้กลับให้แต่55ให้เพิ่นกลับเอาเนาะ55นี่เนาะ
<laughs> กลับเอา มันก็แล้วแต่ผู้มักหาผู้บ่มักก็บ่กลับจังซี่นะ
ครับ
ก็บ่คือกันดอกคนเฮา
เอาถ่ายคลิปแล้วให้คุณตาให้พรพี่น้อง FC เพิ่นนะครับ
เออให้มีโชคมีชัยเด้อพี่น้องผู้เป็นเบิ่งเป็นชมก็ได้ให้โชคให้มันให้เป็นจังบุญจำคุณนะต่อผู้ฝันก็ได้ สาธุ
สาธุขอบคุณคุณตาหลายๆเด้อขอบคุณครับ
เออ